เสียงเด็กน้อยเฮาตินี่ป่ะ
ใส่
เฮี้ยวเฮี้ยวเมื่อกี้นี่
นี่เด้ เอา ป้าท่าเรียนไหม
พอคือได้ออกมาทง พอแล้วมาเอาคือไอ้แต่งตัวดีแต่สนออกมาทงแล้วมา ห้องควันเด้
แม่กับยาว่าจะเอามาว่าหันยานขับรถแล้วมันนั่น
เด้ น้ำโคกมีบ่ อยากกินแต้น้ำ ฝากติดตามให้กำลังใจด้วยนะคะ เพลงนี้สิปล่อยก่อนทุกๆเพลงเลยพี่น้อง เพลงนี้เป็นเพลงครูปล่อยก่อนปุ๊บ เพลงน้องๆสี่สาวดาวยั่วนั่นก็สิออกมา สี่สาวดาวยั่วสองเพลงนั่นก็สิออกมาแล้วก็เพลง cover แอนอีกต่อๆกัน เฮ้อเฮ้อ
คือมาแห้งสิ อันนี้ได้หนังบอลนี่ร่วมกันเนี่ย
คือมาแห้งแต่พอเอ้ย
รถโรงพยาบาล เอามันสิบ่ตกติอาม ค่อยๆไปเด้อ
โอ้ยปลากูก็เลยปีนออกจากจานเบิด
ไอ้กลุ่มซอย ไอ้ผู้ใหญ่
ลบรถก่อน
แม่มันจะลงคลอง พอแล้ว
บรรยากาศดีมากค่ะ
เลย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  เลยเลยเลยบิดครับบิดครับ
แม่นหยัง แม่นหยัง ดำใส่มันจากบาท ดำเขาสีดำขี้ดินใส่
ไปไปไป
สม
รอฟังค่ะกำลังใจ รอปั่นวิว
โอ้ยไปหาเจ้าสารมา
รอได้เลยค่ะ
ก็กินเนาะศาสตร์แบบกินข้าวแบบทุกๆแหม่เขาว่า จำประเด็น
นี่เถือกน้ำ
ขอบคุณหลายๆค่ โอ้อากาศดีเลยมื้อนี้พี่น้อง เห็นการถ่ายทำกว่าจะได้ใช่ค่ะ 4 นาที เก็บแค่4 นาที กว่าสิได้เป็นผลงานให้พี่น้องได้ชมนี่ก็บ่แม่นง่ายๆนะคะ